ไปถอดรองเท้าเมื่อกี้
คุณย่ามานอนอาบแดดที่ Norway แดดดีมากเลยอ่ะ สุดยอด
นี่
อ้าว อะไรคือบาปคือเวร
มีก็สู้กับมดสินี่ค่ะที่นี่ก็มี
เอามานั่งทางนี้ไม่มีมด โอ้ยอาบแดดรับวิตามินดี อาบแดดที่ Norway ค่ะ
Yeah? Yeah! Mama! We need the mushrooms!
มุสเหรอ
ห้องอ่ะ
บอกเขาเจอหอย เจอหอย เอมี่เจอหอย เอาให้ได้เยอะๆเด้อ
เอากระปูไปกินแรง
น้ำไม่เหนียวเลยอ่ะ น้ำดีมากเลยที่นี่ น้ำไม่เหนียวเลยอ่ะ น้ำแบบว่าเย็น เวลา ขึ้นมาแล้วไม่เหนียวอ่ะ ดีมาก
How do we open?
ต้นบอก
How?
ไม่เต้น
แดดดีจังเลยค่ะ
ดูดัดเต้น
คุณย่านอนสบายเลย
I'm gonna leave this one for now. Just for now. Because we need to find some.
โน่นทะเลโน่น plan เราก็คือวันนี้เราก็เดี๋ยวกลับบ้านไปใช่ไหม แล้วก็ไปทำกับข้าวกินนะ ไปทำกับข้าวกินแล้วก็
จะทันไหมลุงมารับพูดนะป้าดา
ฮะ
ลุงเลย
อ๋อเหรอ โอเค อันนี้กี่โมงแล้วอ่ะ แดดกำลังอุ่นๆเลยค่ะ อาบแดดสักหน่อย แดดสักหน่อย เป็น holiday ที่ สุดยอดไหมน้องบี
ยะ
อย่า
ห้อยทุกปีอยู่แล้วไง
เป็น holiday ที่สุดยอดเลย
Mommy, I find.
ทางโน้นหาหอย
มานี่มานี่มันมีส้นแบบ
ไหนหอยแครงวัดเทวประดาเนี่ย
And this one.
มันตายแล้วนี่หอยแครงพี่ดา
หอยแครงเป็นไงเดี๋ยวสิ
นี่เด้หอยแครง
โอ้ยอุ้ยนางได้หอยแครงดูสิ
And Mommy,
ดู
open this one.
นางได้หอยแครงตัวหนึ่ง
Wait, wait. หาหินจะทุบ Hämta stone, hämta stone, stora sten.
เอมี่ได้หอย แครงตัวหนึ่งดู
Hämta stora sten.
You can open.
Sten in vatten, jag tar sten.
Oh!
อุ้ยหอยแครงตัวอ้วนด้วยตัวอ้วน
Careful, be careful.
เอาหาอีกหาอีก
ไม่ได้กินมันข้อแรกนู่นเลย
น่าหลับนะเนี่ย
หินก้อนหนึ่งเอามาทุบหอย
น่าหลับ เย็นสบายเลยพรุ่งนี้คุณย่าก็จะกลับบ้านแล้ว
ต้องใหญ่เวอร์นะเอาแค่พอทุบ
มาได้เที่ยวออสโลไปดู
นี่ไงเอมี่ stone here here
เมืองหลวง
you want the there
ไปเดินเที่ยวในเมืองไปเดิน ดู
go there hämta.
สวนไปดู ตึกโอเปร่าแล้วก็ ไปดู อะไรอ่ะ ไปดู รัฐสภาของ Norway ตึกรัฐสภาของ Norway แล้วก็ ไปเดินที่ถนนคนเดิน แล้วก็ไปเดิน ท่าเรือ กินอาหารท่าเรือ ก็ทริปสั้นๆก็ได้ไปหลายที่ ไปเที่ยวไปดูบ้านเมืองเขาหลายที่อยู่ ก็ถือว่าทริปนี้ก็ สุดยอดเลย ได้เจออะไรแปลกๆใหม่ๆ นะคะ ได้ไปขึ้นรถรางโบราณเนาะ แล้วก็รถบัส สุดยอด วันนี้ก็มาล่องเรือ นี่ห่างจากออสโลประมาณ100 กิโลค่ะ มาล่องเรือกันกับน้อง ที่รู้จักกัน
Mommy!
เจออีกแล้วเหรอลูกแม่เจออีกแล้วเหรอลูก
Mommy?
เจออะไร คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้มันเป็นหอยนางรม หอยนางรมไอ หอยนางรมมัน ตายนะ
Where's Mommy?
มามี่เวทเต
Mama! Here's big stone and one more musla.
เอมี่หาหอย เอมี่ชอบหาหอย
ว่าจะไปทุบที่หัวประดาติ ชัวเอาไปทุบไกลๆทุบที่หัวประดาเดี๋ยวบอกค่ะ
<laughs>
เนี่ยครับ ได้
You what?
สนุกกันใหญ่หาหอย
ไม่เอา
She find crab.
ครับ
ไปต้องตกน้ำหาจับ
เจอปู
I'm coming.
โอ้ย
I'm coming I'm coming ป้าดานอนอาบแดดอย่างเดียว
แม่
I'm coming with.
ไม่มีถังใส่เลย ไม่มีถังใส่ปูมันจะใส่ไหนอ่ะ
ได้ปูจริงเหรอน้องบี
เออ
โอ้ย the big one อุ้ย
เอานี่ หอย
Wait, where can I even put this?
ได้ปูตัวใหญ่ เขาเรียกปูอะไรอ่ะ
ปูน้ำนี่แหละ
อาบีได้ละ
ใส่อีหยังล่ะบัดนี้
อาบีได้
รู้เงิดไหล
ไปจับได้ยังไงวะน่ะ
ถังก็บอกเอามา
บีมันจะหนีบมือเฮ้ย
จะจับยังไง
หนีบมือเจ็บนะ
เออ
ได้ปู
สั่งให้ข้าเลยเหรอ ไปนี่เอาหอย
หอย
หอย
เอมี่ เธอจะยะ
ขึ้นก่อนมันต้องอยู่ในตัวไหนนี่มัน
โอ้ย สวยแข้ง
เอาหอยแครง
บี
อ๋อ หอยมันคู่นี่
มันพูดมีสองตัวใช่อีกตัวหนึ่งมีไหม
เขาจะตก
เอาไปให้เอมี่แล้ว
อันนี้จะตกอะไรตกปลาเหรอเนี่ย
ตกปู
เขาจะตกปู
ไปเอมี่อยู่
เอมี่ เอมี่ได้นะ
เขาได้แล้วของเขา
โอเค
ไปคือไปตกปู
เนี่ย
ใต้สะพานเนี่ยนะป้าใต้สะพานนั่นแหละ
เออว่าเดินงมปูดีกว่าไหม
เออไป
เออเดินลงไปดีกว่า แม่
I'm going over here.
ระวังบาดตีนเด้อ
นั่นแหละ
เอมี่ช้าๆลูกช้าๆอย่าเร็ว
มันบ่มีแนวใส่ปูสิตกใส่นี่
ไอ้กล่องฟอยไปไหนแล้วตะกี้เนี่ย
กล่องไอ้แตงโมอ่ะ
เออ
โอ้มันจะใส่ออกคือเก่า
<laughs> เอานี่สิพับขึ้นดิน้องบีพับขึ้น
Let's see if I find snacks.
พับขึ้นเออ
แก สรุปอีป้าเล่นน้ำเซยทีนี้
ไม่รู้ใครสนุกกว่าใครนะเอางานนี้ ไม่รู้ป้าหรือหลานสนุกกว่ากันละเอางานนี้
ก็ว่างั้นแหละไม่รู้ป้าหรือหลานสนุก
โอ้ ไหนเนี่ย เอาน้ำใส่กระปู
อากาศดีมากๆนอนนี่หลับสบายเลยนะเนี่ยนอนนี่
Going over there you were.
หลับสบาย ลมเย็นๆแดดอุ่น
โอ้ยมีแด่
She find over here.
ๆสุดยอด
If she find over here, she please find
ไปเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ พาชมเมืองค่ะ ชื่อเมืองอะไรอ่ะ น้องเกลียว
เมืองอะไรนะ
ชื่อเมืองอะไรคะ
เฟริสตาร์ ไหน
เฮริกสตาร์
เออเฟริสตาร์
เฟริกสตาร์เฟริกสตาร์
นั่งกินแถวนี้ก็ได้นะ
เป็นเมือง
รอร้านไทยไหม
เป็นเมืองติด ทะเลค่ะ
ได้ไหม
มีร้านอาหาร มีร้านอาหาร
ร้านคนใหญ่ว่ามีที่สวยๆอ่ะเลือกกินร้านนี้ดีกว่า
มีร้านอาหาร
ใหญ่อลังการมากเลยลองไว้
ไทยมาร์เก็ต
เอมี่ Sluta med spela nu i finish. Nej, det går inte. Du kan spela utan
สวยงาม ข้างๆก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ
แล้วก็มันจะมีหอยนางรมมีนี่มีนี่มีนี่ของทะเลอ่ะ
อืม
นี่ ปูยืดฝัด700กว่าโคนฝัดคนนี่
ก็อยากอาหารมากิน
นี่ไงแล้วก็ไทย เดินเล่นก่อน
สวยค่ะ
สวยไหมคะ
ถ่ายรูปไหมคะ
<laughs>
เอาป้าแก้วถ่ายรูปให้หน่อยเลย
ไอ้แก้ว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 เครื่องดื่มเข้านั่นแหละที่ไว้
โอ้เขาพายคายัก พายคายัก Beach Club ร้านอาหาร นี่ก็จะเป็นสนามหญ้านั่งเล่น มีสนามหญ้านั่งเล่นเลย นี่ก็พายเรือคายัก เก่งจังเลยเด็ก พายเรือคายัก ใส่ชุดบิกินี่พายเรือคายัก มาสองแม่ลูกพายเรือคายัก
ฝั่งนู้นก็พอได้ดีดูฝั่งนี้นะ เนี่ย อยากเล่นอันเนี้ย เอมมี่นั่งนะแล้วป้าเกียวพายนะ
โอ้ย
เพื่อนฉันเพิ่งซื้อมาไอ้พี่ปุ้ยนางเพิ่งซื้อมาเห็นนางลงไหมนางส่งรูปมาให้ดูอยู่ เห็นนางเล่นอยู่
เออตาย
2,000อันแค่นี้
เข้าอยู่อย่างนี้ก็น่าซื้ออยู่แล้ว
ลากใจ
Maybe pay with water. That is pay with what telephone.
ดูร้านอาหารก่อนถ้าเกิดว่า ฝั่งโน้นเราก็กลับมากินไทย
เป็นเมืองติดทะเล มี ทะเลสองฝั่ง
รู้จัก
โอ้ย
ให้ลองบอกก่อนดูว่ามีมด ไอ้นี่ว่าบิน
เรือสามารถเทียบท่า แล้วก็ขึ้นมากินอาหารได้เลย เทียบท่าขึ้นมากินอาหารได้เลย
ตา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 
ลงไปนั่งเรือลำนู้นดีกว่า
ไหนคะ
งานดีดีเนี่ยเรือลำเนี้ย
<laughs> ไปค่ะ
ก่อนไหมเรา
ไป ขอเช่าสัก
เอมี่อันไหนต่อเอเมกวิดีโอ
2 วัน
มาช่วยพุทธ
อากาศดีมาก บ่ายแล้วยังอากาศดีมากกว่าสวีเดนอีกนะพี่ว่า อากาศดีมากกว่าสวีเดนอีก
วันนี้อากาศสวีเดนไม่ดีแต่พรุ่งนี้อากาศสวีเดนดี
ดีไหม อ่า
ดูสิคุณป้าคุณตาคุณยายเขามานั่งอยู่
อากาศดี อืม
โอ้ยอยากกินหอย เดี๋ยวค่อยกลับมากินไปกินร้านไทยกัน
อืม
เรายังมีเวลา2 ชั่วโมง หนูว่าชอบอยากนั่งร้านนี้ แต่ว่ากินอาหารไทยก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เนี่ยเหรอคะ เนี่ยเหรอร้านเนี่ยอาหารไทยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไทยไม่ไทยไม่มีฝรั่ง
อืม
นะคะแล้วเขาก็จะมียาวไปถึงนู่นเลยร้านอาหาร
อืม เฟดริกเหรอเฟดริก
ยาเฟลิกสตาร์
เฟริก
เฟลิก
สตอร์
เฟลิก
เมืองเฟดริกเหมือนกับมาลเมอร์
ถ้าถนนคนเดินก็จะอยู่ข้างในนู้นค่ะ
เออ
ใช่เหมือนมันเหมือต่อเลยแบบ
อันนี้ก็เทียบเท่ากับมาลเมอร์ใช่ไหม
อืมหนูว่าเล็กกว่านะ
เล็กกว่า
หนูว่าเหมือนโบสตาร์ด
อ๋อ
เหมือนฮัมสตาร์ดโบสตาร์ดแบบนั้นมากกว่า
เออเออ
นี่ได้ไหม เออ เยอะ บดเยี่ยม ก็จะไปเยี่ยมแล้วนะเปิดไว้เปิดได้ แต่ว่าเพิ่งปิด
เป็นเมืองสวยงามเลยค่ะสองฝั่งสะอาดสะอ้านค่ะ
ยังไม่ปิดนะวันนี้วันธรรมดาปิด2
สะอาดสะอ้านน่าเดินเล่น
ทุ่มมีไหม
มีซุ้มดอกไม้หน้าบ้านหน้าร้านสวยมากเลย ตลอดแนวไปโน่น ดอกสวยสดใสเลย
มีอะไรเร็วค่ะ อุ้ยอันนี้เนื้อ ร้านนี้เนื้อ มีปลาด้วย มีปลาด้วย
รถจักรยานลูก ซีเกล
ดินดินไม่มี
One more.
ร้านคนดักค่ะ
Andrew, det går precis när
สเต็กอะที่มีสเต็กตกแต่งแล้วก็มีมันฝรั่ง กินร้านไหนก็ กินแล้วกินได้หมดแล้วค่ะ
Andrew, vi skulle varit i mitten. Kommer inte jag?
สเต็กเนื้อก็ได้อะไรก็ได้ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ หมดละ ไปกินบอกะ แล้วก็มีพิซซ่าด้วยเนี่ย <laughs> พิซซ่าเคบับ
Andrew, I'm
อันนี้เหมือนอาหารสวีเดน เอาลุยครับ
วันนี้กินอาหารไทยค่ะ
เจ๊ดำแม่ปลาเกี่ยว
กินอาหารไทยยั่ว
Can I eat now?
Eat now ค่ะ
Yeah, you can eat now.
ไม่เพื่อน
ผัดไทย
บัวไม่ได้อันนั้น
ผัดไทย
มันมีเย็บอะไรก็
ผัดกุ้ง ผัดกุ้งรวม
You want egg?
น้องบีผัดขี้เมา
ลูกผัดอะไร
ผัดหมี่ขี้เมาน้องบี
เล่น ปุ๊บอะ
อยู่ริมทะเลค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ
Eat
Jo,
เมเต้นพ่อกาเป็นเอาปลาเกียวลุยพี่น้องแม่
เดี๋ยวหาชื่อร้าน